知ってた気がする。カイトがマックスだってこと。
今この星に迫るウルトラマンマックス、限界なんてないと勇気は未来へ加速する。
อุลตร้าแมนแม็กซ์เป็นหนึ่งในซีรีส์อุลตร้าแมนยุคเฮเซ ที่จะมาพร้อมกับคำเปรยที่ว่าแข็งแกร่งว่องไวและทรงพลัง และถูกสร้างโดยตั้งใจจะให้มีองค์ประกอบหลายอย่าง ที่ทำให้นึกถึงซีรีส์ของอุลตร้าแมนในยุคโชวะ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งที่มาของอุลตร้าแมนแม็กซ์กับเซนอน แรงบันดาลใจต่างๆในการออกแบบตัวละครอุลตร้าแมน สัตว์ประหลาดจากซีรีส์ยุคเก่าที่ได้กลับมา และนักแสดงรุ่นก่อนที่เข้ามามีบทบาทที่ต่างกัน แต่ถ้ามีการมองอีกด้าน ซีรีส์ของแม็กซ์ก็จะมีหลายอย่างที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัวเอง อุลตร้าแมนแม็กซ์นับเป็นซีรีส์อุลตร้าแมนลำดับที่ สิบแปด โดยออกฉายครั้งแรกในช่วงปี สองพันห้าถึงสองพันหก มีจำนวนตอนทั้งหมด สามสิบเก้า ตอน และจะมีการปรับเนื้อหาให้ดูสดใสมากขึ้น หลังจากได้ผ่านความตึงเครียดในซีรีส์ของ Nexus อุลตร้าแมนแม็กซ์ได้แรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากอุลตร้าเซเว่น และจะเป็นหนึ่งในอุลตร้าแมนยุคเฮเซที่ไม่มีการเปลี่ยนร่างระหว่างต่อสู้เป็นสีอื่น ซึ่งจะเป็นจุดขายในซีรีส์ของอุลตร้าแมนชุดก่อน แต่จะมีการใช้คอนเซปต์ของยุคโชวะ ที่มีการใช้อุปกรณ์ควบคู่กับท่าไม้ตาย ตัวละครหลักในซีรีส์ก็คือโทมะไคโตะ ที่นำแสดงโดยอาโอยามะโซตะ อดีตอาสาสมัครช่วยเหลือผู้คน ที่ได้รับเชิญให้เข้าทีมพิทักษ์โลกอย่างแดช หลังได้แสดงวีรกรรมที่มีความกล้าหาญ กับอีกหนึ่งตัวละครคืออิชิคาวะมิซึกิ ที่จะแสดงโดยฮาเซเบะฮิโตมิ นักบินหญิงเพียงคนเดียวของทีมแดชที่จะเป็นทั้งคู่หูและคนรักของไคโตะ ผู้มีความฝันที่อยากจะเห็นสิ่งมีชีวิตในจักรวาลสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข ซึ่งทีมแดชที่ทั้งคู่สังกัดนั้น จะเป็นส่วนหนึ่งของสมาพันธ์พิทักษ์โลกที่มีศูนย์บัญชาการกระจายตัวไปยังประเทศต่างๆ และทีมแดชที่นำโดยผู้บัญชาการโทมิโอกะจะเป็นผู้รับหน้าที่ในการรับมือกับสัตว์ประหลาดรวมไปถึงการถูกลุกรานจากต่างดาว ที่ทั้งหมดได้กลายเป็นเรื่องปกติในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หลังจากที่มนุษย์ได้ทำลายสิ่งแวดล้อมจนทำให้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆที่ตามมา จึงเป็นเหตุผลที่อุลตร้าแมนแม็กซ์ผู้ที่คอยสอดส่องอารยธรรมของดวงดาวต่างๆลงมาช่วยโลกเพื่อให้พ้นวิกฤตการณ์ครั้งนี้ไปให้ได้ แต่ตัวอุลตร้าแมนแม็กซ์ก็จะมีคติที่แน่วแน่ ว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับสงครามหรือการเมืองระหว่างประเทศรวมไปถึงเผ่าพันธุ์บนดาวดวงนั้นเป็นอันขาด ซึ่งจะเห็นได้จากที่แม็กซ์ช่วยรับมือกับสัตว์ประหลาดและเอเลี่ยน แต่เมื่ออารยธรรมใต้ผิวโลกอย่างเดรอสจะทำการล้างโลกให้คืนสู่สภาพเดิม แม็กซ์ก็จะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวจนกว่าจะมีการขอร้องจากทั้งสองฝ่าย จุดเด่นในซีรีส์ของอุลตร้าแมนแม็กซ์จะประกอบไปด้วยเหล่านักแสดงเก่าจากซีรีส์อุลตร้าแมนยุคโชวะ ที่มาร่วมรับบทบาทจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นซึซึมุคุโรเบะกับซากุระอิฮิโรโกะตัวละครนำจากซีรีส์อุลตร้าแมน โมริซึงุโคจิจากซีรีส์อุลตร้าเซเว่น และมานัตสึริวจากซีรีส์อุลตร้าแมนเลโอ ที่จะมีการแสดงชวนให้นึกถึงบทบาทในสมัยก่อน และยังจะมีสัตว์ประหลาดและเอเลี่ยนที่คุ้นเคยมาปรากฏตัว ยกตัวอย่างเช่นมนุษย์ดาวเบลตัน มนุษย์ดาวเมทรอน เซตตอน เรดคิง และเอเลคิง โดยจะมีการนำชื่อของสัตว์ประหลาดในแต่ละตอน มาบอกอยู่ในเพลงเปิดตามซีรีส์ของยุคโชวะเช่นเดียวกัน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่อุลตร้าแมนแม็กซ์เดินทางมายังโลก โดยที่ตัวอุลตร้าแมนแม็กซ์จะมีพลังงานจำกัดที่อยู่บนโลกได้แค่สามนาที โดยที่จิตของแม็กซ์ไม่ได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกับไคโตะ ทำให้ทั้งคู่ยังคงสามารถสนทนากันได้ แม็กซ์จะถูกแปลงร่างจากแม็กซ์สปาร์คอุปกรณ์ที่ไคโตะได้รับมาในตอนแรก และหลังจากแปลงร่างแล้วแม็กซ์สปาร์คยังคงอยู่ที่แขนซ้าย เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการปล่อยท่าไม้ตายประจำตัว ที่จะมีชื่อเรียกว่าแม็กเซียมแคนนอน ที่เป็นการชูแขนซ้ายขึ้นมารวบรวมพลัง แล้วจึงไขว้แขนปล่อยลำแสงออกไป ส่วนอาวุธบนหัวที่คล้ายกับสลักเกอร์ของอุลตร้าเซเว่นจะมีชื่อเรียกว่าแม็กเซียมซอร์ดที่สามารถใช้งานได้หลากหลาย ทั้งบังคับจู่โจมใส่อีกฝ่ายได้อย่างอิสระ และสามารถโคลนนิ่งเพิ่มจำนวน ให้แตกตัวทำลายอีกฝ่ายหลายจุดพร้อมๆกัน หรือที่เรียกว่าแม็กเซียมซอร์ดโคลนนิ่งชูด ในบางครั้งยังเอามาถือเป็นอาวุธ เพื่อใช้ฟาดฟันอีกฝ่ายในท่าที่ชื่อว่า Sword Slash และเมื่อแม็กซ์ต้องเจอกับคู่ต่อสู้ที่จัดการได้ยากขึ้น ก็จะมีการเรียกแม็กกาแล็กซี่มาที่แขนขวา สิ่งที่เป็นอุปกรณ์สวมใส่ที่อุลตร้าแมนเซนอนนำมาให้ เพื่อใช้ในการรับมือกับเซตตอน เมื่อได้สวมใส่แม็กซ์กาแล็กซี่จะทำให้แม็กซ์สามารถใช้ท่ากาแล็กซี่แคนนอนที่มีความรุนแรงยิ่งกว่าแม็กเซียมแคนนอน นอกจากนี้ยังใช้ในการสร้างดาบพลังงาน หรืออีกชื่อคือกาแล็กซี่ซอร์ดที่สามารถปัดการโจมตีของอีกฝ่ายได้ และเมื่อแม็กซ์ได้ใช้ความสามารถในการขยายร่างให้ใหญ่ขึ้น กาแล็กซี่ซอร์ดจะมีความยาวไปถึงอวกาศ และสามารถทำลายเป้าหมายได้อย่างง่ายดาย ในส่วนของอุลตร้าแมนเซนอน จะเป็นทั้งเพื่อนและผู้ที่คอยช่วยเหลืออุลตร้าแมนแม็กซ์ โดยอุลตร้าแมนเซนอนจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากนักรบอุลตร้าที่มีชื่อว่าเมลอสในมังงะชุดดิอุลตร้าแมน โดยจะปรากฏตัวครั้งแรกในการช่วยเหลือแม็กซ์จากเซตตอนท่าประจำตัวของเซนอนจะถูกปล่อยออกจากแขนซ้ายเช่นเดียวกับแม็กซ์ และจะมีชื่อเรียกว่าเซโนเนียมแคนนอน เซนอนยังสามารถส่งพลังงานผ่านแม็กซ์กาแล็กซี่ให้ต่อเนื่องไปยังร่างของแม็กซ์หลังจากมีการสวมใส่ เรื่องราวโดยสรุปของแม็กซ์จะเกิดขึ้นพร้อมกับปัญหาสภาพแวดล้อมในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เป็นผลมาจากการทำลายธรรมชาติเพื่อความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจ จนทำให้เกิดเหตุภัยพิบัติทั่วโลก รวมไปถึงเหตุการณ์สัตว์ประหลาดที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน จึงเป็นหน้าที่ของทีมแดชจากสมาพันธ์พิทักษ์โลก ยู ดี เอฟ ออกไปจัดการเรื่องราวต่างๆ จนในเหตุการณ์ที่สัตว์ประหลาดปรากฏตัวออกมาพร้อมกันถึงสองตัว มิซึกิที่เป็นนักบินหญิงของทีมแดชก็ได้พลาดท่าจนเครื่องตกลงมา แต่ก็ได้ชายที่เป็นอาสาสมัครนามว่าไคโตะได้เข้ามาช่วยเหลือมิซึกิเอาไว้ และอาศัยการที่เคยเข้ารับการทดสอบทีมแดชมาก่อน ไคโตะจึงเข้าไปขับยานของมิซึกิเพื่อเข้าต่อสู้กับสัตว์ประหลาดทั้งสองแทน แต่ก็ได้เสียท่าจนเครื่องตกอีกครั้ง ในจังหวะเดียวกับลูกไฟสีแดงที่เข้ามาช่วยไคโตะ เขาก็คือมนุษย์ยักษ์แห่งแสง ผู้เดินทางมาจากเนบิวล่า เอ็ม เจ็ดสิบแปด และคอยสอดส่องอารยธรรม จนได้พบกับความกล้าหาญที่เชื่อมโยงกันในตัวของไคโตะ เขาได้ขอยืมพลังของไคโตะเพื่อต่อสู้ในโลกแห่งนี้ แม้จะมีเวลาครั้งละไม่เกินสามนาทีก็ตาม ไคโตะตอบรับและเข้าต่อสู้ในร่างของอุลตร้าแมน และใช้แม็กเซียมแคนนอนปราบพวกมันลงได้ จากนั้นไคโตะก็ได้รับเชิญเข้าทีมแดชที่เป็นกรณีพิเศษมาจากวีรกรรมความกล้าหาญ ไคโตะได้ตั้งชื่อให้กับแม็กซ์และร่วมต่อสู้กับทีมแดชตั้งแต่ตอนนั้น จนในเหตุการณ์ที่เผชิญหน้ากับเซตตอน ที่ถูกส่งมาเพื่อกำจัดแม็กซ์โดยเฉพาะ หลังจากที่แม็กเซียมแคนนอนไม่สามารถทะลุม่านพลังของมันได้ อุลตร้าแมนเซนอนก็ได้ปรากฏตัวเข้ามาช่วยเหลือแม็กซ์และได้ส่งมอบแม็กซ์กาแล็กซี่อาวุธที่ทำให้แม็กซ์สามารถใช้ท่ากาแล็กซี่แคนนอนจนสามารถทำลายเซตตอนลงไปได้ หลังจากนั้นไคโตะกับแม็กซ์ได้ผ่านการต่อสู้อีกมากมาย พร้อมกับที่ไคโตะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับมิสกิไปด้วย จนในช่วงท้ายที่แม็กซ์ได้บอกกับไคโตะว่าเหลือเวลาอยู่บนโลกนี้อีกไม่นาน ในจังหวะเดียวกับที่เดลอสอารยธรรมโบราณใต้ผืนพิภพได้ส่งจักรกลขึ้นมาตามเมืองต่างๆทั่วโลก และบอกว่าจะนับถอยหลังในการชำระล้างทุกอย่าง ไคโตะกับมิสกิเดินทางไปยังใต้ผืนพิภพเพื่อหวังที่จะเจรจากับเดลอส แต่ได้เกิดความผิดพลาดจนมิสกิหมดลมหายใจ โดยที่แม็กซ์ก็ได้ปฏิเสธที่จะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างเผ่าพันธุ์ ชาวเดลอสที่ได้เห็นไคโตะพยายามจนช่วยชีวิตมิสกิกลับมาได้ จึงเปลี่ยนใจที่จะไม่ชำระล้างโลก แต่ก็ไม่สามารถหยุดระบบป้องกันตัวเองได้ทัน จึงได้ขอให้แม็กซ์ช่วยหยุดกีก้าเบอร์เซิร์กสิ่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อเอาชนะแม็กซ์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไคโตะได้แปลงร่างเป็นแม็กซ์และพาตัวมิสกิกลับไปที่พื้นดิน แต่พลังงานในการต่อสู้เหลือเพียงแค่หนึ่งนาทีทำให้แม็กซ์พ่ายแพ้และถูกจับตรึงในสภาพหมดพลังงาน และกำลังกลายสภาพเป็นหิน แต่แม็กก็ได้ส่งไคโตะกับแม็กกาแล็กซี่ออกมาไว้ก่อน ทีมแดชได้ดำเนินการแผนสุดท้าย ในการรวมพลังงานแสงอาทิตย์จากดาวเทียมของ ยู ดี เอฟ ที่มีอยู่ทั่วโลก ให้มารวมเป็นหนึ่งเดียวที่แม็กซ์กาแล็กซี่ไคโตะได้รวมตัวกับแม็กซ์กาแล็กซี่และเข้าไปในร่างของแม็กซ์ที่ฟื้นคืนพลังงานเต็มเปี่ยม แม็กซ์ได้ใช้พลังงานที่ได้มา ขยายร่างให้ใหญ่ขึ้นหลายสิบเท่า จนมีขนาดใกล้เคียงกับกีก้าเบอร์เซิร์กและได้ใช้แม็กเซียมซอร์ดโคลนนิ่งชูตรวมกับกาแล็กซี่ซอร์ดที่มีความยาวทะลุชั้นบรรยากาศฟาดฟันใส่กีก้าเบอร์เซิร์กจนมันสูญสลายไป หลังจากนั้นแม็กซ์ก็ได้แยกจากกับไคโตะเพื่อเดินทางกลับ เอ็ม เจ็ดสิบแปด พร้อมกับอุลตร้าแมนเซนอน ต่อมาในอนาคตที่ไกลออกไป ได้ปรากฏภาพหลานของไคโตะ รวมถึงคนรุ่นใหม่มากมาย ที่กำลังจะเดินทางมุ่งหน้าไปสำรวจอวกาศ โดยผู้ที่เฝ้ามองเหตุการณ์นั้นอยู่ห่างๆ ก็คือไคโตะกับมิซึกิที่มีความชรา ทั้งคู่ได้สร้างครอบครัวด้วยกัน และเชื่อว่าหลานของพวกเขาจะได้พบกับแม็กซ์เพื่อที่จะบอกประโยคของไคโตะให้กับอุลตร้าแมนแม็กซ์ได้ฟังว่า มนุษย์โลกได้ไขว่คว้าอนาคตมาได้ด้วยตัวเองแล้ว ทั้งคู่จับมือกันมองไปยังอวกาศอันไกลโพ้น เป็นการปิดฉากซีรีส์ของอุลตร้าแมนแม็กซ์ลงไป พร้อมกับบทสรุปที่ตัวเอกได้แต่งงานกัน ต่อจากซีรีส์ของอุลตร้าแมนทิกา แม้ว่าอุลตร้าแมนแม็กซ์จะไม่ได้มี The Movie เป็นของตัวเอง แต่ก็ยังได้ปรากฏตัวในอุลตร้ากาแล็กซี่ที่ปะทะกับเบเลียวในช่วงปี สองพันเก้าถึงสองพันสิบ และได้เข้าช่วยเหลืออุลตร้าแมนกิงกะกับอุลตร้าแมน เอ็กซ์ ในช่วงปี สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก และเรายังได้เห็นแม็กซ์กับเซนอนร่วมมือกันต่อสู้กับมากาโอโรจิใน Absolute Conspiracy ปี สองพันยี่สิบ และนี่ก็คือเรื่องราวส่วนหนึ่งของอุลตร้าแมนแม็กซ์ที่นอกจากจะมีเนื้อเรื่องและ special effect ที่ลงตัว ยังทำให้นึกถึงซีรีส์อุลตร้าแมนยุคเก่าได้เป็นอย่างดี ใครที่อยากจะแชร์เรื่องราวของแม็กซ์ก็สามารถมาคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ถัดไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ JEEDJARD Channel สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ